เราจะพาทุกคนไปเที่ยวโอกินาว่า 3 วัน 2 คืน เมืองน่ารักใต้สุดของประเทศญี่ปุ่น และยังมีที่เที่ยวใหม่ๆ และยังพาไปกินร้านอาหารอร่อยๆที่คนญี่ปุ่นไปกินกัน พร้อมกับที่พักตอบโจทย์ 2 ที่ ห้องใหญ่มาก โลเคชั่นดี ราคาไม่แพง และยังมีที่พักสุดหรูวิวสุดอลังการกับแผนเที่ยว ที่เอาไปเที่ยวตามได้จริง
どうもどうも。
どうもどうもมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินอยู่ดีนั่นเองนะคะ
kinyuud はいはい。
วันนี้นะคะกิ๊กกับมิจิเรามีแผน
はいよ。
3 วัน 2 คืนเที่ยวโอกินาว่ามาให้ดูกันนั่นเองนะคะ
ソン君、沖縄。
ในคลิปนี้นะคะจะมีสถานที่เที่ยวใหม่ๆ ร้านอาหารอร่อยๆ และที่สำคัญมีที่พักถึง 2 ที่ 2 คืนแบบตอบโจทย์คนไทยอย่างแน่นอน
ดีมาก
คัดมาให้แล้วนั่นเองนะคะ พร้อมกับวิวอลังการแบบนี้ ถ้าพร้อมแล้วอยากรู้ว่าเราจะไปที่ไหน กินอะไรและที่พักจะมีที่ไหนบ้าง ไปเที่ยวกันเลยดีกว่า
行きましょう。
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเรามาถึงกันที่โอกินาว่าเป็นที่เรียบร้อย
あいよー。沖縄。
แล้วก็มาอยู่กันที่สนามบินนะคะ คือตอนนี้เนี่ยมีบินตรงจากประเทศไทย เราก็เลยมาเริ่มที่สนามบินเลย
そう。
เดี๋ยวไปโรงแรมกันก่อน ไป เดี๋ยวไปดูกันว่าที่พักที่เราจะแนะนำกันในครั้งนี้จะมีอะไรบ้าง
ครั้งนี้ดีมากนะครับ
นี่ทุกคนอันนี้คือรถของเรานะคะ การเดินทางเที่ยวในครั้งนี้เราจะใช้รถทั้งหมด3 วัน 2 คืน ตอนนี้เรามาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อยากจะบอกว่าที่พักนี้ทุกคนจะต้องชอบอย่างแน่นอน
แน่นอน
คือกิ๊กเข้ามาแล้วกิ๊กแบบเฮ้ยดีขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ทางเข้าเนี่ยจะมีตู้เก็บของขนาดใหญ่แล้วนะ สุดยอด และตรงนี้เนี่ยสามารถเก็บรองเท้าได้ และตรงนี้เปิดประตูปุ๊บเราจะเจอกับห้องนอน
โอ้
ดีมาก
ดีมาก
ห้องนอนแบบน่ารักมากอะเป็นสีขาวฟ้าอ่อนๆนะคะ แล้วก็จะมี2เตียงแบบนี้เลยบรรยากาศน่านอนมากบอกเลย
ねนี่น่ารักจัง
แล้วที่สำคัญนะคะ เปิดประตูเข้าไปในห้องนอนของเรา นี่อันนี้เป็นแบบเหมือนห้องแต่งตัวปะอันนี้เก็บเสื้อผ้า แล้วตรงนี้เนี่ยสามารถแปรงฟันอะไรได้นะคะ ตรงนี้จะแบบจะมีกระจกอะไรด้วย และห้องอาบน้ำนี่เป็น shower แบบนี้
นี่มีชาวารูมด้วย
โอ้ อันนี้ดีมาก เก๋มาก สีสวยมากเลยเนาะ แต่ยังไม่พออันนี้เป็นห้องเปียกใช่ไหม เขามีแยกแห้งนะคะ ห้องนี้เป็นห้องน้ำ
โอ้โห
ห้องน้ำแบบใหญ่มาก
ใหญ่มาก
คือแบบดีมากทุกคน อันนี้คือแบบคนไทยจะต้องชอบนั่นเองนะคะ
ใช่
คือเราสามารถแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าตรงนี้ได้เลยนะ อันนี้เป็นอารมณ์แบบเหมือนคอนโดมิเนียมนะคะทุกคน คือสวยแต่ยังไม่หมดจ้า
ใช่ไม่ใช่แค่นี้นะครับ
ไม่ใช่แค่นี้ ออกมาจากห้องนี้ ด้านซ้ายมือของทุกคนเปิดประตูเข้าไปปุ๊บ ตรงนี้จะเจอกับนี่อ่างล้างหน้าอีกแล้ว เมื่อกี้มีใช่ปะ
ใช่
อันนี้จะมีอีกหนึ่งห้อง
ใช่
แล้วก็จะมี ห้องอาบน้ำ ห้องนี้จะมีอ่างแช่น้ำด้วยนะคะ ดีมาก
ดีมากจริง
คือแค่เปิดเข้ามาห้องนี้มีห้องอาบน้ำ2ห้องแล้วนะ จะแช่ก็ได้ จะ shower ก็ได้ และที่สำคัญเวลาที่แบบ เรามาเที่ยวเกาะนะคะ ก็จะต้องแบบทะเลใช่ป่ะ และเสื้อผ้าเราไม่อยากขนมาเยอะ นี่มีเครื่องซักผ้าไม่พอ กลัวไม่แห้งใช่ไหม มีเครื่องอบผ้าด้วย
ๆโอ้โหสุดยอด
สุดยอด อันนี้คือเขามีไว้ให้อย่างนี้เลย ครบครันมาก อุปกรณ์ amenity อย่างเงี้ย มีให้หมด นี่ซักผ้าเสร็จ ที่ตากผ้าก็มี โอ้โห กิ๊กมาถึงแล้วแบบ เฮ้ย อันนี้มันแบบอารมณ์คอนโดเลยนะแต่ทุกคนยัง
เนี่ย
ไม่หมดจ้า
ไม่หมดไม่หมด
ดูทางเดินยาวมากเลยเนาะ
ใช่ใหญ่มาก
ทางเดินยาวมาก และฝั่งนี้นะคะ ประตูบานนี้เวลาพอเปิดเข้าไปปุ๊บ มีห้องน้ำอีก 1 ห้องน้ำ
โอ้โห
นั่นหมายความว่าห้องนี้นะคะ มีห้องน้ำ2ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำก็2ห้องน้ำนะคะ
สุดยอด
ใหญ่เนาะ โอ้โห ยังไม่หมดจ้า มาถึงตรงนี้ไม่ต้องบอกเลยว่าคืออะไร มีห้องครัว ใครชอบแบบปาร์ตี้มากับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องห่วงนี่จ้ะ ไมโครเวฟก็มี ตู้เย็นก็มี มีนี่เตาไฟฟ้าให้ทำแบบว่ากับข้าวได้ด้วย
นี่
ที่ล้างจานก็มี เหมือนแบบว่ามีตังค์แล้วก็มาซื้อคอนโดมิเนียมไว้ที่ญี่ปุ่นนะคะ
<laughs>
<laughs> ดีมาก ครบครันขนาดนี้นะคะ แต่ยังไม่พอ เดี๋ยวจะพามาดูฝั่งนี้ เป็นอารมณ์แบบห้องแบบเสื่อทาตามิสไตล์ญี่ปุ่นอีก
ใช่ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
กว้างมากเลยนะ ตรงนี้สามารถนอนได้ด้วยนะคะโอ้โห
ใช่ครับ
โคตรดี แต่ถ้ามากับเพื่อนก็คือตรงนี้เนี่ยแหละ โซนปาร์ตี้ชั้นดีนั่นเองนะคะแต่ยังไม่หมด
<laughs> ใช่
เยอะไหม
ยังไม่หมด
เยอะไหม ตอบโจทย์มาก
โอ้โห
ยังมีเตียงอีก2เตียง
ใช่ทางใหญ่ถึงให้
กว้างมากใครที่แบบว่าเป็นคู่รักไปนอนในห้องเลยจ้า
ความมาก
แต่ใครที่แบบมากับเพื่อนนอนแถวนี้เนี่ยแหละ
เนี่ย
เพราะว่าห้องนี้นะคะ นอนได้สูงสุดถึง7คน
สุดยอด
ดีมากเลยนะ ใครมาเป็นครอบครัวคุณพ่อคุณแม่มีเด็กมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามาเป็นแก๊งเพื่อนนะคะ ห้องนี้ตอบโจทย์มากๆ และยังไม่หมด ไม่หมด
โอ้โห
รีวิวยังไงให้หมด มีโซฟาขนาดใหญ่ เห็นปะพร้อมกับทีวีก็ขนาดใหญ่แบบนี้ แล้วดูมีกล้องมีเกมด้วยนะ
นี่
น่ารักมากอ่ะ คือทุกคนดูเนี่ย ห้องเนี้ยตอบโจทย์มาก กว้างขวางขนาดนี้คือ 7 คนอยู่ได้พักได้สบายสบาย แต่ยังไม่หมด มานี่ มีระเบียง โอ้โห ระเบียง
โอ้โหใหญ่มาก
ใหญ่มาก ดูนี่เดี๋ยวกิ๊บมายืนตรงมุม ใหญ่ไหม
ใหญ่มากจริง
สุดยอด แล้วนู่นพระอาทิตย์ เห็น sunset ด้วย
ๆโอ้สุดยอด
พระอาทิตย์ตกดินนะคะ ตรงนี้เลย โอ้โห สุดยอดและที่สำคัญ location โคตรดีทุกคนนู้นมองไปเห็นไหมตึกสีเหลืองจากระเบียงเรายังมองเห็นตรงนั้นนะคะจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ว่าชื่อดังนั่นก็คือ American Village นั่นเองนะคะเราสามารถเดินไปได้เลยนะ
เนี่ย
ชิลมาก
ก็ได้นะ
สามารถเดินไปได้แบบชิลๆมากมีร้านอาหารของฝากนู่นนี่แต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราค่อยไปเที่ยวเดี๋ยวเราอันนี้ที่หลังบอกได้เลยว่าห้องนี้นะคะตอบโจทย์ทุกคนอย่างแน่นอนคนไทยจะต้องชอบคือกิ๊กกับมิจิพอเข้ามาถึงแล้วแบบเฮ้ยมันดีมากๆเลยอะอยากแนะนำมากแต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ทุกคนที่เราจองโรงแรมนี้มานะคะ เก๋ไก่มากตอนที่จองเนี่ยเขาจะมีการส่งอีเมลส่งข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยนะมาให้กับเรานั่นเองนะคะเสร็จแล้วตอนที่เรามาเช็คอินด้านล่างเนี่ยไม่มีพนักงานนะ
ใช่ไม่มีพนักงานนะครับ
เราจะต้องเปิดอีเมลนั้นที่ข้อมูลที่เขาส่งมาให้เราเนี่ยแล้วเราก็สแกน QR code เช็คอินเองตรง reception ได้เลยถือว่าสะดวกสบายง่ายมากไม่ต้องแบบ
เนี่ยง่ายมากครับ
คุยอะไรกับพนักงานเลยนั่นเองนะคะและมากไปกว่านั้นทุกคนสไตล์กินอยู่ดีเนาะแพงหรือเปล่าเนี่ยห้องเนี้ย
ไม่เป็น
ถูกมาก
ถูกมากจริงๆ
จะบอกเทคนิคให้โดยเฉพาะวันธรรมดานะคะถูกเช่นห้องนี้เนี่ย 28,000 เยนพักได้กี่คน7คนหารกันแล้วตกคนละ 4,000 เยนไม่ถึง 1,000 ตกแล้วเนี่ยคนละประมาณ960 บาท ถูกมากจ่าย960 สามารถพักห้องนี้ได้คิดดูที่พักหลักร้อยอยู่อพาร์ตเมนต์ขนาดใหญ่ตอบโจทย์สุดๆแล้วเมื่อกี้ลืมบอกนี่มีตู้น้ำด้วย
เนี่ย
น่ารักมากมีน้ำร้อนน้ำเย็นอย่างนี้นะคะเรียกว่ามาพักที่นี่เนี่ยตอบโจทย์สายเที่ยวสุดๆใครที่แบบว่า สายแบบประหยัดอย่างเราสองคนแต่ได้ความคุ้มค่าคุ้มราคาใหญ่โตโออาขนาดนี้ที่นี่แต่ยังไม่หมดจ้า ด้านบนเขามีสระว่ายน้ำแล้วเหมือนมีบาร์ปะไม่แน่ใจไปเดี๋ยวไปดูพร้อมกัน ทุกคนตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้น 10นะคะ
สุดยอด สวยมาก
สวยมาก
เนี่ย
มีเป็นแบบสระว่ายน้ำเป็น feel แบบ infinity เลยนะ
ใช่
มองเห็นวิวเมืองแบบนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมี sunset ด้วย
Sunset เนี่ยดีมาก
ด้านบนชั้น10นะคะเขาจะมีบาร์สมมุติว่าถ้าใครอยากที่จะดื่มสามารถสั่งที่บาร์แล้วก็มาดื่มวิวสระว่ายน้ำชิลๆดูพระอาทิตย์ตกดินก็ได้
เนี่ย โอ้โห
สวยมากเลยเนาะ
ดีมาก いやー、乾杯。
Come on
เข้ม
เค็มมาก
เข้มมาก
อาหารค่ำคืนนี้นะคะ เราทานกันที่ร้านอิซากายะ
เน่ ใช่
ก็คือข้างล่างของโรงแรมเนี่ยจะมีร้านอิซากายะชื่อดังของโอกินาวะ
โอเคนะสุดยอด
ซึ่งเขามาเปิดข้างล่างโรงแรมนี้ด้วย และเธอคือแบบลูกค้าแน่นมาก
เน่มากจริง
เราก็เลยแบบไม่ต้องเดินไปไหนไกล ถือว่าสะดวกสบายนั่นเองนะคะเดี๋ยวไปดูอาหารกัน
ๆเน่ เน่
ทุกคนมาแล้ว อันนี้คือเมนูแนะนำของร้านนี้นะคะ
เน่ signature นะครับ
จะเป็นหอยฮามากุริ
ใช่
มาแบบน่ารักมาก มีแบบที่คงที่คีบกินง่าย ชิมเลยปะ
โอ้โห
โอ้ยซุปสุดยอด
ซุปอร่อยมาก
มีหอยอยู่ตัวเดียว แต่เหมือนมีซุปแบบว่า3 กิโลอยู่ในเนี้ยสุดยอด กินหอย
อืม อร่อยมาก กินหอย
อร่อยมาก
และ
เธอ
ร้านนี้อร่อยแน่นอน
โรงแรมนอกจากดีแล้วข้างล่างคือแบบร้านอาหารเลิศมาก
เนี่ยสบายมาก
อร่อยอ่ะ ทุกคนดูน่ากินมา
โอ้ซาชิมิมาแล้ว
ก นี่ซาชิมิแบบดีมากเลย มิจิกินอะไรคะ
ทูน่า
ไหนดูทูน่าดิ
โอ้สุดยอด
โอ้ยน่ากินมากทุกคน เป็นไงมิจิ
ไม่ต้องพูด
โอ้โห
อร่อยมาก
ทุกคนดูเมนูร้านนี้มีหลากหลายมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบสเต็กแบบหั่นมาแล้วว่าน่ากินมากอ่ะ สุดยอด โอ้อร่อยมาก ตั้งแต่กินมา อร่อยทุกเมนู และที่สำคัญ พนักงานหล่อมาก นั่งตรงเคาน์เตอร์นะ เราจะได้เห็นพนักงานแล้วเราก็จะแบบอาหารเนี่ยมันก็อร่อยขึ้นได้นะ ถ้าพนักงานหน้าตาดีนะ นี่ทุกคนมีซูชิด้วยนะคะร้านนี้แบบ
น่ากินมาก
น่ากินมาก คือความรู้สึกอีกนะกิ๊กกินมาหลายเมนูมาก ไม่ว่าจะเป็นของทอดปิ้งย่างซูชิ หรือว่าเครื่องในตุ๋นนะคะ อร่อยทุกอย่าง คืออยากให้มาจริงๆอ่ะ รู้สึกว่าการที่มาพักโรงแรมเนี้ย location ก็ดีสะดวกสบายและที่สำคัญด้านล่างเนี่ยร้านอาหารอร่อยอร่อยแบบการันตีเลยว่าอร่อยต้องมากินอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยว เราลองกินนี้ด้วยอันนี้เป็นซูชิ อิคุระไข่ปลาแซลมอน
ถ้าพักโรงแรมนี้ก็กินร้านนี้ได้สบายสบายชิวๆอร่อยอร่อยนะครับ
คืออร่อยมาก คือแบบ ปกติอะถ้าเป็นร้านอาหารใต้โรงแรมอะ ไม่ค่อยอร่อยนะ แต่ที่เนี้ยอร่อย ยังคุยกันเลยว่าถ้ามา โอเคนะว่าครั้งหน้าจะพักที่นี่แล้วจะมากินข้าวที่นี่ อร่อยมาก
กิ๊กทำอะไรอยู่
<laughs> มาดื่มต่อที่สระว่ายน้ำนะคะ คือมีความรู้สึกว่าชิลมาก
อากาศดีมาก
ดีแล้วที่นี่อากาศดีมากๆเลย ทุกคนใครมีแผนที่จะมาเที่ยวโอกินาว่านะคะ แล้วกำลังหาที่พักอยู่ อยากได้ที่พัก location ดี นี่แล้ววิวสวยๆแบบนี้ สายดื่มก็มีบาร์ด้วย ร้านอาหารข้างล่างก็อร่อยนะคะ
อร่อยมากนะครับ
คิกุมิจิแนะนำโรงแรมนี้เลย และที่สำคัญสามารถจองผ่านลิงก์นี้ได้ นี่เว็บไซต์นี้นะคะ เป็นเพราะว่าถ้าจองผ่านเว็บไซต์นี้ได้ราคาถูกที่สุด เพราะฉะนั้นสามารถจองผ่านเว็บไซต์นี้ได้เลย โรงแรมนี้มีชื่อว่าอะไรมิจิ
อากาปาเลสจาตัง
อากาพาเลชาตังนั่นเองนะคะจำชื่อนี้ไว้จำเว็บไซต์นี้ไว้เวลามาเที่ยวโอกินาว่าจองได้เลย ถูกสุดคุ้มสุด location ดีมาก อาหารใต้โรงแรมอร่อยมากๆ และที่สำคัญเมื่อกี้ยังไม่ได้บอก เห็นทุกคนมีแบบนี้ทุกสัปดาห์ของวันเสาร์และทุกเดือนด้วย จะมีพลุขึ้นตรงนี้ด้วย
เน่
สามารถดูพลุได้โรแมนติกมาก อันนี้กิ๊กเพิ่งรู้เมื่อกี้เหมือนกันก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวจะมาบอกทุกคนในตอนนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็เนี่ยบาร์ตอนกลางคืนยังเปิดอยู่ จะนั่งกินในบาร์ก็ได้ แต่เราแบบวิวแบบตอนกลางคืนดูเมืองดิสวยมากเนาะ
เนี่ยสวยมาก
ดูดิ แล้วมาต้องสระว่ายน้ำนะคะ อยากให้ทุกคนแบบได้มามากๆ เดี๋ยวคืนนี้ขอตัวไปดื่มก่อน เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อสำหรับคืนนี้ โอやすみ
おはようございます。
おはようございますสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันที่ 2 ของทริปเรานะคะ
สอง ね
อยากจะบอกว่าวันนี้แบบอากาศดีมาก เดี๋ยววันนี้เราจะมีแผนไปเที่ยวกัน แต่ว่าที่พักเนี่ยเมื่อคืนนอนรู้สึกว่าหลับสบาย
ดีมาก
ดีมากทุกคนแนะนำมากๆนะคะ
ね
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รอบๆโรงแรมเนี่ย location ยังดีมากด้วย
ね
ยังมีร้านสะดวกซื้อนะทุกคน แล้วก็ยังมีพวกร้านขายยานะคะ
ร้านโรเยน
ร้าน100 เยนแล้วมีซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย ถือว่าสะดวกสบายเพราะเขามีครัวเนาะสามารถที่จะไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตได้ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราเที่ยวกันใกล้ๆก่อน เดี๋ยวเราไปที่อเมริกันวิลเลจ
ねไป อเมริกันวิลเลจ
อยากจะบอกวันนี้อากาศดีมาก
ดีมาก
วันนี้นะคะเรามากันที่อเมริกันวิลเลจนั่นเองนะคะ
ใช่
คือเรียกว่าเหมือนเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่จะต้องมาเพราะว่ามีร้านค้าเยอะแยะมากมาย แล้วแบบกิ๊กชอบบรรยากาศที่นี่มากคือยิ่งถ้าใครชอบถ่ายรูปคือแบบชอบแน่นอนไป
ねน่ารักจัง
เดี๋ยวเราไปพาไปดูข้างในดีกว่า
ยัง
อุ้ยน่ารักมาก
เนี่ยน่ารักนะ
คือที่นี่แบบมีของน่ารักเยอะมาก อันนี้เป็นสติกเกอร์ดูนี่โอกินาว่าเอาไปแปะแบบกระเป๋าเดินทางอะไรเงี้ยทุกคน
โอ้ เนี่ย ดีมาก
น่ารักมาก
อยากได้
เอออันนี้น่าแปะกระเป๋าเดินทางเวลาแบบไปที่ไหนหาสติกเกอร์มาแปะเหมือนแบบ เป็นคนเที่ยวเยอะอะไรเงี้ย
โอเค
ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปไปถ่ายรูป
แต่รู้กัน หุย เย้
ไปไหนมิจิ
ไปคาเฟ่ครับ
คาเฟ่
ใช่
ร้านดังไหม
ร้านดังมากนะครับ
ร้านดังมากเลยเหรอ
ใช่ต้องไปที่นี่
ได้มาแล้วทุกคนตอนนี้เรามาดื่มกาแฟกันนะคะบรรยากาศร้านดีมากเลยอ่ะ
ได้
อันนี้เรามานั่งหน้าร้านข้างหน้าเนี่ยมองเห็นทะเลด้วยโคตรชิลอ่ะ ตอนนี้เรามาที่ร้านไอศครีมนะคะแต่ทุกคนดูนี่เขาจะมีแบบตั้งแต่ไซส์ธรรมดาไปจนถึงแบบยาวมากอ่ะมิจิบอกว่าอยากกินเพราะนางเป็นสายนี่ soft cream นะคะเดี๋ยวไปดูกันว่ามิจิจะสั่งไซส์ไหน นี่ถ้ายาวขนาดนี้ไม่ไหวนะ อุ้ยทุกคน อุ้ยสูงขึ้นอ่ะมิจิมันสั่งไซส์อะไรวะเนี่ย ทุกคนดูนี่อุ้ยยาวมากมิจิ โอ้โห
สุดยอด
ยาวมากอันนี้กี่เซนนะ
อันนี้30เซนแต่
30 เซน
อันนี้ไม่ใช่สูงสุด
ไม่ใช่สูงสุดสูงสุดกี่เซนเนี่ย
40
40 เอามิจิกินเลยจะหมดไหมวิธีกินก็คือต้องกินจากข้างบนนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่
โอ้ ยาวมาก
อืม อร่อย
อันนี้รสอะไร
รสวานิลานะครับแต่ กินวานิลาน้อยนะครับกินนมชัด โย่เบาๆแล้วก็กินคนเดียวได้
กินไม่คนเดียวไม่ได้กินด้วยอยากลอง
<laughs> อันตราย
อร่อย
ได้อร่อยมาก
ที่นี่สนุกมาก
สนุกมากน่ารักด้วย
อยากให้ทุกคนมามากๆเลยนะคะเพราะว่าบรรยากาศดีด้วยร้านค้าก็เยอะด้วยนะคะแต่ว่ายังไม่หมดไปเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเที่ยวต่อดีกว่า
นี่ ไอโย
อุ้ยสวยมา
สวยมาก
ก ดูทะเลดิเป็นสีฟ้าเลยนะฟ้าครามเลยนะคะแล้วจากระเบียงเนี่ยสามารถที่จะลงสระว่ายน้ำได้เลยแล้วทุกคนดูวิว สวยอลังการขนาดนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากกุ้งใหญ่มา
ใหญ่มาก
ก กุ้งทอดกุ้งสดเทมปุระใครชอบกินกุ้งคือแบบสวรรค์อย่างแน่นอนตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะแล้วทุกคนดูนี่ฉลามวาฬตัวใหญ่มากทุกคนตอนนี้เขากำลังแบบว่าเอาอาหารลงมานะคะ
น่ากินมาก